อ้อยเป็นพืชเศรษฐกิจที่ถือได้ว่ามีการนิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายในทุกพื้นที่ในประเทศไทย และปัจจัยที่มีส่วนสำคัญที่มีผลกระทบต่อผลผลิตของอ้อย นั่นก็คือวัชพืช
ชื่อสายทองจุนมุสิจ้ะ
อ๋อตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับตอนนี้นครสวรรค์ อ่าลาดยาวเนาะ
นครสวรรค์ ลาดยาว
สำหรับยาที่ได้ลองฉีดไปวันนี้นะครับเป็นยาคุมแห้งในอ้อยในมันนะครับก็สามารถฉีดได้ทั้งอ้อยใหม่อ้อยปลูกใหม่อ้อยตอนะครับแล้วก็สาสามารถฉีดได้ในตัวมันสำปะหลังนะครับปลูกปักแล้วฉีดฉีดทับได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาคุมหญ้าได้ สองถึงสาม เดือนนะครับหลังจากที่ได้เห็นบินแล้วมีความรู้สึกเป็นไงครับ
ชอบจ้ะสะดวกสบาย
ยังหรือยังไง อ่า คิดว่าไปนาคนเดียวได้เนาะ
ก็ดูแล้ว จ้ะใช่แล้วก็จะมีคนสนใจจ้ะ
พอได้ไหม อืมถ้าอย่างตัวพี่เองเนี่ยถ้าถ้าลองให้ลองใช้เนี่ยคิดว่าใช้ได้ไหมไปนาคนเดียว
ได้จ้ะ
ได้แน่นอนเพราะได้ลองบังคับดูแล้ว
จ้ะไม่ยากจ้ะ
อ่าคือประโยชน์ก็คือน่าจะเป็นในลักษณะก็คือลดแรงงานคน ครับแล้วก็สะดวกสบายในการใช้งาน ครับ
อืมอันนี้ก็คือมีเพิ่มขึ้นมาก็คือผู้ใช้ยาปลอดภัยนะครับเพราะเราไม่ต้องไปสัมผัสกับตัวยาโดยตรงนะครับในส่วนตรงนี้พี่ได้ลองบังคับดูแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เป็นไงครับความรู้สึก
อ่าบังคับง่าย ไม่ยุ่งยากในการบังคับ ครับครับ
อ่า
อ่าทุกคนก็น่าจะบังคับได้
ครับ
หัวเสือลูกโลกเยี่ยมจริงๆ ชุดอ้อยมันคุมวัชพืชใบแคบและใบกว้างในอ้อยปลูกใหม่ อ้อยตอ มันสำปะหลังปลูกใหม่ ปลอดภัยต่ออ้อยและมันสำปะหลัง ชุดอ้อยมันสามารถฉีดได้ทั้งดินแห้งและดินเปียก สามารถคุมวัชพืชใบแคบและใบกว้าง เช่น หญ้าข้าวนก หญ้าปากควาย หญ้าตีนนก กกทราย หนวดปลาดุก โคกกระสุน และวัชพืชอื่นๆ หนึ่งชุด ชุดอ้อยมันสามารถฉีดพ่นได้ สามถึงสี่ ไร่ คุมได้ยาวนาน สองถึงสาม เดือน อย่าลืมปลูกอ้อยและมันสำปะหลังครั้งใด ชุดอ้อยมัน คุมก่อนสบายกว่า สำหรับสมาชิกชาวไร่อ้อยที่มีปัญหาในเรื่องของวัชพืชเถาเลื้อยที่ตายยาก เช่น ตดหมูตดหมา เถามัน หญ้ายาง แห้วหมู สาบเสือ และวัชพืชใบกว้างอื่นๆ ซิสโม ผลิตภัณฑ์จากประเทศสหรัฐอเมริกา ปลอดภัยต่ออ้อย ใช้กำจัดวัชพืชเถาเลื้อยที่ตายยาก ซิสโม ตายลึก ตายนาน ตายถึงรากถึงโคน ปลอดภัยต่ออ้อย เฮกซาปา เจ็ดสิบห้า สารเฮกซาซิโนน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูตรเกล็ด ใช้คุมและกำจัดวัชพืชหลังงอกได้ ทั้งวัชพืชใบแคบและใบกว้าง สามารถฉีดผสมสารพาราควอต เสือโซน ฉีดพ่นในอ้อยโตได้ กำจัดวัชพืชร้ายในไร่อ้อย เช่น หญ้าคา หญ้ายาง หญ้าปากควาย และวัชพืชอื่นๆได้ดี วันนี้ โกลบอล ครอป เราพร้อมนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการฉีดพ่น ไทเกอร์โดรน มาช่วยให้ชาวไร่อ้อย สะดวก ปลอดภัย และสามารถมีส่วนช่วยในการเพิ่มผลผลิตอ้อย ทั้งในการบริหารจัดการควบคุมและกำจัดวัชพืช และการเพิ่มค่าความหวาน หรือ ซี ซี เอส ในอ้อย ก่อนตัดผลผลิตเข้าสู่โรงงานน้ำตาล โกลบอล ครอป ตราหัวเสือลูกโลก เทคโนโลยีก้าวล้ำ นำเกษตรไทย ก้าวไกลสู่สากล